C'est infini en stream et pour
นั่นนี่คือเราเตรียมงานกันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วเราจะเปิดตัวผลิตภัณฑ์นะครับอีกทั้งหมด ไม่ต่ำกว่า ห้า เอส เค ยู เลยนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของเราเลยนะครับ ที่จะมีการเปิดตัวนะครับโดย มีเขาเรียกว่านายแบบนางแบบมาเดินนะครับโชว์เปิดตัวในงานเลยทีเดียวนะครับ นี่คือสิ่งที่ที่ทางบริษัทเนี่ยตั้งใจแล้วก็ plan ไว้แบบแน่นๆนะครับ ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะรีบที่จะ วันนี้นะครับระดมยอดระดมทุนต้องมาต้องเร็วต้องได้อย่างนี้ต้องมียอดอย่างนั้นอันนี้นะครับไม่ใช่เป้าหมายเป้าหมายของบริษัทคือให้ผู้นำ
C'est
ทำแบบแน่น
mais je pense qu'on peut rien faire dans tous les cas, parce que lui,
ๆค่อยๆขยับ แล้วมีรายได้เยอะๆนะครับ
il a de l'avance. Il y a égalité,
นะครับ
égalité de
ไม่ต้องกังวลในสิ่งใดๆ
Si on
นะฮะอันนี้คือสิ่งที่เป้าหมายของบริษัทเลยต้องการเติบโตแล้วมี user เยอะๆเพราะ
S'il joue une carte, il prend déjà plus trois.
บริษัทเตรียมการไว้ใน
Après, on peut
plan นะครับใน
quatre,
roadmap
il se retrouve.
นะครับซึ่ง ในปีหน้า นะครับหนึ่งอำเภอ หนึ่ง center นะครับที่จะเกิดขึ้น นะครับ
On a combien on a
เป็นในเรื่อง ของ
Ça dépend de la
shop ที่สามารถให้กับชุมชนนั้นเอาผลิตภัณฑ์ของตัวเองเข้ามาในใน
Terrible. Mais
โปรแกรมของเราด้วยนะครับ นี่คือสิ่งที่เรา plan ไว้แล้วยังมีในเรื่องของ เป้าหมายอีกอย่างอื่นๆที่จะตามมาอีกนะครับ
Là, tu
แล้วก็ ในส่วนของ back office ของของเราเนี่ยนะครับก็เตรียมอะไรที่มันเขาเรียกว่าเยอะแยะมากมายเลยซึ่ง
Pour gagner.
วันนี้ถ้ามันไม่ติดในช่วงสงกรานต์เนี่ยมันจะมีออกอะไรออกมาให้เห็นเยอะแต่ว่าเราก็พยายามทำหลังจากสงกรานต์เนี่ยเราจะเร่งทำกันเต็มที่เลยนะฮะเพื่อรองรับการเติบโตเพื่อรองรับการ support แล้วข่าวดีครับ
Ah, un gambit généré par Harry.
ตั้งแต่วัน จันทร์
Une bonne carte, on va
ที่จะถึงนี้นะครับจนถึงวันศุกร์หน้าเนี่ย
bien la
ทางบริษัทนะครับ
Après, il y a des cotes de chance sur euh,
ทางออฟฟิศเนี่ยยืนยันเลยนะครับว่า
sur hit gambit, mais
สินค้าที่ลูกค้าสั่งซื้อ นะครับ
ouais, moi je pensais qu'il pouvait y avoir
ตั้งแต่ ต้นนะครับเป็นต้นมาเนี่ย ทางเราจะเคลียร์ set zero ให้หมดเลยก็คือจะส่งถึงมือให้กับลูกค้า ทุกคนเลย
Ça m'a de faire lorsque je passais un film avec mes connaissances actuelles.
นะครับ อันนี้ ตั้งแต่วันจันทร์หน้าจนถึงวันศุกร์นะทุกท่านนะครับที่มีของที่
Passer un film actuellement.
ค้างอยู่
Ouais, apparemment c'est très facile
หรืออะไรรายการใดๆทั้ง สิ้น
de passer un film.
เราจะ set zero ทั้งหมดเลยเราจะส่งได้ทุกรายการเลยแล้วก็ครบทุกอย่างเลยนะครับอ่าเพราะนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับ
Maintenant, tu
อ่าอันนี้คือเราเราเราต้องเร่งเราต้องพัฒนาแล้วต่อไปมันจะเข้าระบบเพราะอะไร
Mmh. Ouais, c'est ça.
อ่า
En vrai, même si tu
อาทิตย์หน้าตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์นะ นะครับ
déjà, c'est une vidéo de
เราจะส่งให้ set zero แล้วเรา จะทำรูปแบบของสต็อกที่เกิดขึ้นมาชัดเจน
replay de stream, c'est
หลังจากอาทิตย์ถัดไปนู้นเลย บริษัท ได้รับวันนี้เราได้รับขายดีข่าวดีก็คือ บริษัทได้เป็นตัวแทนของเขาเรียกว่า sub นะครับ sub ของแฟลตแล้วนะครับ เราจะสามารถที่จะ ส่งสินค้าแล้วเรียกรถแฟลชมานะครับตามวันเวลา
Ok.
ตามเวลาได้เลยมารับสินค้าของเราแบบทันท่วงทีเลยแล้วทุกท่าน จะสามารถตรวจสอบได้สินค้าวันต่อวันเลย นะครับจะไม่มีการ pending เลย นะครับเราจะ อัปโหลดนะครับในเรื่องของ tracking number ขึ้นไปปุ๊บเนี่ย ถ้า tracking number ขึ้นไปปุ๊บแสดงว่า
Faire ça.
ลูกค้าคลิกแล้วมันอยู่ในช่วงของการขนส่งจะเห็นทันทีเลยนะครับไม่ใช่สัปดาห์หน้านะอีกหนึ่งสัปดาห์ถัดไปนะครับอันนี้คือได้รับข่าวดีมากๆเลยเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างคือเราเรา พยายาม ที่จะป
Ça, de misère, de misère et tout, ça me paraît pas
รับปรุงและพัฒนาแล้วก็ ปรับให้มันเข้ารูปเข้ารอยให้มันเข้าที่เพื่อเราจะเติบโต เราอยากจะทำให้มันเป็นอย่างเป็นระบบ
Un peu pas pas pour caler quand même.
นะครับ ซึ่งผมก็ต้องขอบคุณกับกับทุกท่านจริงๆที่เขาเรียกว่าอดทนแล้วก็รอคอยนะครับบางท่านก็อาจจะได้รับช้าหน่อยเนาะ ก็ต้องขออภัยกับทุกท่านจริงๆเพราะทุกท่านก็อยากจะทำตลาดนั่นแหละผมก็เข้าใจนะครับแต่บางทีมันก็อาจจะมี
Bah, nickel.
ตกหล่นบ้างๆนะครับเป็นเป็นบางท่านแต่ก็ add เข้ามาคุยกับ support เนี่ย support ก็รีบแก้ไขปัญหาโดยด่วนเลยแล้วทุกครั้งที่มีสมาชิกนะครับ เข้ามาแล้วบอกว่าสินค้าเนี่ยมันไม่ได้รับตัวนั้นตัวนี้ตั้งแต่วันนั้นนี้อาจจะยังไม่ได้รับเลยเนี่ย
Donc
เราถือว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนจริงๆเราปรึกษากันบอกเคสนี้ต้องส่งวันในวันพรุ่งนี้เคสนี้มีอะไรต้องแก้ไขทันทีเลย
ça tout de suite quand même.
เพราะฉะนั้น เราจะไม่ให้แบบมันค้างคาเลย
Là, pour se faire
เราจะต้องรีบจัดการทันทีเพราะนั้นมันคือเรื่องของการอ่าเขาเรียกเป็นการเร่งด่วนอันดับแรกนะครับ
Uranium.
เราอยากให้สมาชิกได้ใช้สินค้าไปในทันทีเราจะต้องพัฒนาแล้วปรับปรุงให้มันเข้ารูปให้เร็วที่สุดนะครับและนะครับวันนี้นะครับเราก็เดินทางมาถึงเขาเรียกว่า
Z.
ระบบก็จะเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว
Qu'est-ce qu'on en fait sur l'uranium?
อาทิตย์ หน้านะครับทั้ง อาทิตย์
Ça permet de faire canon
เร่งส่งทุกรายการจบ
quoi.
เคลียร์นะครับเคลียร์ set zero ต่อไป ออเดอร์มาวันนี้พรุ่งนี้ นะครับจัดส่งทั้งหมดเลยไม่มีออเดอร์ค้างแน่นอนครับ นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราพัฒนานะครับเราจะเขาเรียกว่ารีบดำเนินการแล้วก็รองรับการเติบโตให้เร็วที่สุดนะครับ วันนี้ใครจะมีมุมมองแบบไหนนะครับมันก็อยู่อยู่ที่มุมมองของ อ่าเขาเรียกว่านักเครือข่ายเนาะนะครับ
Il va, il est loin, hein. Qu'est-ce que j'ai capté?
แต่ในมุมของบริษัทเนี่ยบริษัทต้องการเติบ
Il lui reste notre loulou.
โต แล้วก็แข็งแรงนะครับ สร้างฐานลูกค้าให้มากที่สุดสร้าง user ให้มากที่สุดที่เราจะกระจายสินค้าออกไปให้มากกว่าหนึ่งล้าน เอส เค ยู ให้เร็วที่สุด นะครับ เพราะฉะนั้น โทษทีไม่ใช่หนึ่งล้าน เอส เค ยู หนึ่งเขาเรียกว่าหนึ่งล้านชิ้นแต่ผมเชื่อว่า ไม่นานแล้วนะ ครับ
Le seul moyen qu'il gagne, c'est qu'il Se remplissent au mid,
ถ้าสมมติว่าวันนี้นะครับ
puisque
บริษัทตั้งเป้า
ça permettrait de
ลูกค้าที่ สองหมื่น user นะครับ เข้ามาเนี่ย บริษัทนะครับก็จะออกในเรื่องของแคมเปญนะครับ
Son générateur il meurt.
อ่าหนึ่งจังหวัดนะครับ
C'est que nous on va pas faire ça.
หนึ่ง center เพื่อรองรับเพราะอะไร เพราะว่า product
Nous,
ของเราเนี่ยก็จะมีหลากหลายมากขึ้น
faire ça en fait.
นะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่า center ที่กระจายสินค้าให้เราให้ทันลูกค้าให้ทันท่วงทีให้เร็วที่สุดนะ ครับ
Et il se barre en fait.
อันนี้คือสิ่งที่เราแผนไว้ทั้งหมดเลย แล้ว <coughs> ในเรื่องของธุรกิจวันนี้นะครับ ผมก็เชื่อว่าแน่นอนแหละนะครับ วันนี้ผมตอบผู้นำไปนะครับ ในระหว่างเดินทาง ผู้นำเขามีคำถามเดียวเลยที่ถามผมว่าบริษัทจะอยู่กี่เดือนเนาะผมได้เจอคำถามแบบนี้สามท่านสามจุดในระหว่างเดินทาง แล้ว
Je me souviens, j'ai commencé le jeu vers Noël deux mille vingt.
เขาสมัครซื้อสินค้าไว้นะ
Vraiment,
นะครับ
bim, nouvelle saison. J'étais pas au courant, moins trente niveaux. J'étais pas prêt, j'ai failli se
แต่ว่าเขายังไม่ทำการตลาด
chiant de voir.
เขาได้เจอผมวันนี้เขาขอเคลียร์นิดหนึ่งนะว่าบริษัท
Et du coup, c'est quoi
จะอยู่กี่ เดือนนะครับผมก็เคลียร์ให้เลยนะครับ
qui m'a permis de continuer?
ว่าวันนี้
Un, un tuto par rapport à ça ou
เรา เราตั้งใจที่จะทำธุรกิจนะครับ แล้วมีแผนที่จะเติบโตไปข้างหน้า โดยภาพรวมของธุรกิจของเราเนี่ยนะครับ
Aïe aïe.
โรงงานเนี่ยกว่าเราจะจะทำให้มันเป็น โรงงาน
Le moment cette main.
มันใช้งบประมาณค่อนข้างสูงนะครับ เป็น
Ouais.
ไม่ต่ำกว่านะครับสิบห้าล้าน
Aujourd'hui quand même. On s'en sort bien parce que le
นะครับ กว่าจะได้ใบอะไรต่างๆ อนุญาตต่างๆ แล้วเราก็จะขอเรื่องของใบอนุญาตต่างๆ เพิ่ม เติม
Mais euh, les
นะครับให้มันเป็นสากลเนี่ย
Wilson, c'est pas si souvent.
เพราะเราจะต้องผลิตแล้วก็สามารถจัดส่งออกในต่างประเทศได้ด้วยเนี่ย
trois, il autant.
อันนี้คือสิ่งที่มันเป็นฐานที่แข็งแรง ถ้าวันนี้เราเพียงแค่ทำตลาดแล้วแล้ว
On a
แล้วจะอยู่ได้กี่เดือน
notre loulou
เนี่ย
dans tous les cas.
มันเหมือนกับการสร้างบ้านนะครับ แล้วเราพังบ้านตัวเองเนี่ย โดยที่แบบไม่มีเหตุผลเนี่ยมันมันคงเป็นไปได้ยากนะครับ เราต้องเติบโตไปข้างหน้า เราต้องพัฒนาไปข้างหน้า
Électro.
แล้ววันนี้นะครับ ถ้าวันนี้เราเราทำธุรกิจแล้ว
Voilà.
เรายังใช้วิธี การเดิม
Alors là,
ๆ รูปแบบการตลาด
vous me voyez
แบบเดิมๆเนี่ย
le temps
ความน่าสนใจมันคงไม่มีนะครับ มันถ้าเราทำ
Une chance sur deux de perdre la game, monsieur.
รูปแบบการตลาดแบบวินวิน
Pas agressif.
คือเราตั้งธงไว้เลยว่าเฮ้ย ถ้าเรามีสินค้าแล้วถ้าไม่มีใครเอาสินค้าเรากระจายออกไปให้ผู้บริโภคเลยเนี่ย
Puni. Un joueur d'Arishem et puis quoi encore?
แล้วเราจะทำการตลาดยังไง ผลิตสินค้าดีแค่ไหน ต่อให้เป็นสินค้าแบบมหัศจรรย์แค่ไหน
Toi quand même, hein.
บริษัทก็เติบโตค่อนข้างยาก แล้วใช้ระยะเวลาค่อนข้างนาน อันนี้เป็นเรื่องของมุมมองของวิธีการในการทำธุรกิจ แต่ถ้าวันนี้เราเราบอกว่าเรามีเรื่องของ พี อาร์ เนี่ยให้กับลูกค้าให้เขาทำธุรกิจแล้วเขาอยู่ได้นะครับ เราไม่ได้บวกในเรื่องของ สินค้าราคาที่มันสูงเกินเกินขนาดเลย เพราะอะไร
On est mort.
เราไม่ใช่ธุรกิจรูปแบบของเครือข่ายที่
Pas une
เขาเรียกว่าอะไรนะ
game où on arrive vraiment bien
ต้อง อ่าบวกไปยี่สิบสามสิบเท่า
l'avantage.
แล้วจ่าย แบบ
Réattends, super l'initiative.
ไม่ลืมหูลืมตาเนี่ย อันนั้นมันมันบ่งบอกว่าเป็นระเบิดเวลานับถอยหลัง นะครับ คนที่เข้ามาทำธุรกิจร่วมกับเราก็ภาวะพะวง นะครับว่าวันนี้เมื่อไหร่เมื่อไหร่นะครับ อ่า บางคนก็บอกรอเวลานะครับ อันนี้คือคือสิ่งที่หลายๆท่านก็ ก็เห็นมาตลอดแล้วก็เป็นกังวลนะครับผมก็ได้เคลียร์กับผู้นำวันนี้ได้สามจุดว่า ถ้าเราถ้าเราจะ ทำแบบนั้นเนี่ย
Il a pas d'énergie, il a
หมายถึงว่า
dans la main. Qu'est-ce
การเริ่มต้น ของธุรกิจ
qu'il la comptine avec ça?
เราเนี่ยผมคงเอาเซรั่มขวดหนึ่งเนี่ยมาขาย สองพันห้าร้อย แล้ว
Le reste, c'est full random.
นะครับ
Il a déjà joué
อันนี้มันคือเจตนาเลย
H M, ça peut être des cartons.
นะครับ แต่วันนี้เซรั่มขวดหนึ่งเท่าไหร่ครับ
Hmm.
สองร้อยเก้าสิบบาท นะครับคุณภาพแบบโอ้โห
Hmm.
เราสามารถขายได้เป็นห้าร้อยก็ได้นะครับ นี่คือแพ็กเกจที่เราซื้อสินค้าเนี่ย สามหมื่นห้าพัน เนี่ย บางคนบอกโอ้ยตั้งแต่ทำธุรกิจมาเนี่ยอะไรเนี่ยสี่ลังนะครับเพราะบางท่านสั่งน้ำยาไปไปค่อนข้างเยอะ ส่งมาสี่ลังเต็มหน้าบ้านเลยนะครับ โอ้โหขนาดนี้เลยเหรอนะครับ
Mmh.
มีเพื่อนผมนะครับที่อีสาน นะครับ
Non.
ทั้งหมดหกรหัส สามหมื่นห้าพัน ตอนนี้อยู่ในตลาดนัดเลยทุกวันเลยนะครับ อ่าคุ้มมากนะครับขายว่าขายได้วันหนึ่งเกือบ สามพัน นะครับ ขายเซรั่มเนี่ยขายกับน้ำตบเนี่ยนะครับ กำไรแบบโอ้โหไม่รู้กี่เด้งกี่เท่าเลย นะครับ เขาบอกว่าเฉพาะขายสินค้า ชุด สามหมื่นห้าพัน เนี่ย นะครับตอนนี้ อ่า ราคาที่ขายมาได้ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทแล้วขายตลาดนัดเลยนะครับ เนี่ยมันมันบ่งบอกถึงคุณภาพสินค้าแล้วก็ลูกค้า ซื้อไปแล้วเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำอีกนะฮะ มันก็เลยมองว่าเฮ้ยเนี่ยเราทำธุรกิจบนพื้นฐานธุรกิจจริงๆนะฮะ แล้วเราต้องการทำในระยะยาวไม่ต้องให้ลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยต้องภาวะพะวงนะครับแล้วเรายังมีการพัฒนาสินค้าต่อยอดนะครับ ซึ่งนะครับเราจะมีในเรื่องของโปรโมชั่นส่งเสริมการขายเรื่อยๆนะครับ เนี่ยมัน มันก็เลยมองว่านะครับวันนี้ ในมุมมองของนักเครือข่ายนะครับก็อาจจะมองได้หลายมุมหลายด้านแต่ วันนี้เราไม่ได้มอง ในเรื่องอื่นเรามองเรื่องของการแพลนไปข้างหน้า เรามองเรื่องของการเติบโตเรื่องการรองรับทำระบบรองรับการเติบโตเรื่องของการส่งเสริมให้ลูกค้า นะครับ ทำตลาดแบบง่ายนะครับ แล้วก็รวดเร็วนะครับแล้วทำตลาดเรียกแบบสบายๆใจนะฮะ นี่คือสิ่งที่เรา plan แล้วก็ตั้งใจทำนะครับ
On met le
ในส่วนของภาพรวมของการตลาดวันนี้นะครับ ผมมองว่าเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งเลย ผู้นำเนี่ยมีรายได้เป็นกอบเป็นกำทุกวัน แล้วก็วันนี้นะครับครบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งห้าท่านเลยนะครับ แล้วก็ลงใหม่นะครับ ผมอยากเห็นบรรยากาศแบบวันนี้นะครับ เกิดขึ้นทุกๆวันเลย
C'est pas possible.
นะครับ แล้วก็เชื่อมั่นว่าผู้นำที่ ยัง
Il s'avère être
มุ่งมั่นแล้วก็พร้อมที่จะเติบโตก้าวไปข้างหน้ากับเราเนี่ยนะครับ
tellement malchanceuse et à juste à la je, je,
ผมเชื่อว่า อีกไม่นานนะครับ ได้แตะหลักล้านกันหลาย
là,
ท่านแน่นอนเลย
j'ai cinq aujourd'hui pour partir sur
นะครับ แล้วเรานะครับ บอกได้เลยว่าเราจะคอย
je trouve.
ผลักดัน
Bol
แล้วก็ส่งเสริม
très
ให้ท่านประสบความสำเร็จนะครับ
Ok.
ให้เร็วที่สุด แล้วจะทำเขาเรียกว่าหาเครื่องมือโปรโมชั่นส่งเสริมนะครับ เพื่อให้ท่านทำงานได้ค่อนข้างง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ให้เติบโตอย่างมั่นคงนะครับ เพื่อให้ทุกท่านเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าอะไรนะ มีหลายท่านเลยนะครับ บอกกับผมว่าเหนื่อยแล้วอยากจะทำแล้วให้ได้เงินให้ได้แบบ คือคืออาจจะล้มบาดเจ็บมานะอันเป็นเป็นเรื่องปกติของธุรกิจนะครับ แต่วันนี้เขาก็บอกว่า
Il a huit d'énergie, il va y avoir des putain.
อยากจะ อยู่กับ AC BIT แล้วอยากจะทำธุรกิจแล้วก็อยู่กับ AC BIT นานๆ ผมก็เลยบอกว่าวันนี้นะครับ ถ้าเรายังขาย consumer product ได้ ยังมีคนตื่นมาแล้วอาบน้ำแปรงฟันสระผม
Mister
ล้างจานนะครับ ผมมองว่าธุรกิจของเรามันไปได้ไกลแน่นอนนะครับ แล้วอีกอย่างราคาเราไม่ได้ไปแข่งขันกับกับใครที่มันแบบเป็น high premium นะครับ สินค้าแบบบ้านๆแบบธรรมชาติเนี่ย ผมเชื่อมั่นว่ามันไม่ใช่แค่นัก network มันจะเป็นทุกครัวเรือนนะครับ แล้ววันนี้
La moto.
บอกได้เลยนะครับว่า สมมุติว่าเพื่อนผมก็แล้วกันนะอ่ะอยู่ทางภาคอีสานนะครับ
Jusque-là, rien de plus classique.
โซนโคราชทำธุรกิจอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จคำว่าไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยหมายความว่าอาจจะทำจริงหรือไม่จริงผมไม่รู้นะครับ แต่แฟนเขาบอกว่าไม่อยากให้ไปทำละนะครับ แต่บังเอิญสนิทกับผม แต่ว่ายังมีสายเลือด network อยู่ ก็เลยแบบเขาเรียกว่า อ่า ผมก็บอกว่าอย่าไปคิดว่ามันเป็นธุรกิจ network ซื้อสินค้าไปไปไปใช้ในบ้านก่อนนะครับ โดยไม่ได้บอกแฟนเนาะนะครับ พอแฟนเห็นเนี่ย บอกโอ้ ซื้อมาจากไหนเนี่ยบิ๊กซีหรือโลตัสหรือแมคโครหรือที่ไหนเนี่ย ก็ไม่ได้บอกนะครับ
Mon avis, c'est inné.
ก็เอาเซรั่มเอาน้ำตบให้แฟนใช้ไปก่อน แล้วก็ให้แฟนใช้ในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์ซักผ้าล้างจานด้วยนะครับ ปรากฏว่า ได้สัมผัสกับผลิตภัณฑ์ล้างจานเนี่ย มันมัน
Ok.
มันมีความ แปลกกว่า
Je me demande si je devrais
ในท้องตลาด
tester le cinquante cinquante ici, mais bon.
ที่ใช้ ก็เลยถามว่าไปซื้อมาจากไหน นะครับ ก็เลยเล่าให้ฟัง พอเล่าให้ฟังเสร็จแล้วเนี่ยแฟนเห็นด้วยเลย นะครับ
J'ai quasiment rien à faire.
ปกติซื้ออยู่แล้วของพวกนี้
Voilà, euh, comme dernier.
เออเขาบอกว่าเอ้ย
Et il s'attend
เนี่ยถ้ามันมีบริษัทแบบเนี้ยเออ
à une boîte droite pour jouer quatre.
ก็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 น่าทำเพราะอะไร อาหารเสริมกองเต็มบ้านเลย <laughs> ไม่ได้กินหมดอายุก็มีนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเขาสนับสนุน
Bonus
นะครับถ้าเป็นรูปแบบของธุรกิจแบบนี้
on avait
แม่บ้านสนับสนุนให้ทำ
plus un,
เพราะมันเป็นสินค้าที่
trois, on avait plus trois.
ใช้ ในชีวิตประจำวัน นี่ไงผมถึงบอกว่า
Attends.
ธุรกิจของเราเนี่ย มันไม่ใช่ธุรกิจที่เน้นในเรื่องของอ่า ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแต่ในอนาคตครับลายพวกนี้เรากำลังคุยกันอยู่นะครับ อาอาจจะเป็นไตรมาสที่สี่นะ ครับ
C'est vrai qu'au début, c'était pas
ช่วงเดือนพฤศจิกาเนี่ยนะครับ ตุลาพฤศจิกาธันวาเนี่ยเราจะมีพวกผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอาจจะเข้ามานะครับ
facile.
แล้วก็ในรูป
Plus trois sur Queen.
สินค้าอีกประมาณ สี่ห้า เอส เค ยู ที่เป็นรูปแบบของ
Je suis pas sûr, moi, tu vois.
เกี่ยวกับสุขภาพเนี่ยจะเข้ามาด้วยนะ
Ah.
ครับ
On n'a jamais eu plus trois, ouais, peut-être pas.
นะ แล้วเราก็ plan ไปถึงเรื่องของการจัดงานปีใหม่ด้วยนะครับ จะเป็นงานใหญ่นะครับซึ่งตอนนั้นเราจะมีในเรื่องของตำแหน่งเข้ามาด้วยนะครับเป็นงานเกียรติยศนะฮะ อันนี้คือสิ่งที่เรา plan ไว้เลยนะครับเพราะฉะนั้นผมอยากให้ความมั่นใจกับทุกท่านเลยว่าวันนี้เราตั้งใจ เรา
Allez,
พร้อมนะครับที่ จะ
Tony un petit trou.
เดินหน้าและ ผลิตสินค้านะครับคุณภาพดีแล้วก็โดยโครงโครงสร้างของ
Ça
แผนธุรกิจนะครับ
finit à
ให้กับผู้นำมีรายได้ นะครับแล้วก็ผู้นำนะครับยืนได้เนี่ย สินค้าของเราก็จะกระจายไปเยอะมากที่สุดมันก็วินวินกันทั้งสองฝ่ายเติบโตกันทั้งสองฝ่ายนะครับ
Alors.
แล้วก็มั่นใจได้เลยว่า เราจะพัฒนาเครื่องมือให้ทุกท่านเนี่ยทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็รวดเร็วแล้วก็จะสาแล้วก็จะมีทีมที่จะ support นะครับ ซึ่ง เราก็เตรียมนะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้มีเตรียมงานอะไรเลย เราเตรียมวันนี้นะครับทางประธานเนี่ยเมื่อวานเขาบอกว่าได้ไปดูในเรื่องของ เป็นเป็นตึกนะครับที่จะทำเป็น โชว์รูมนะครับสำนักงาน
D'abord, on va
ที่จะเตรียมรองรับนะครับเป็นเอกเทศนะครับ อาจจะไม่ได้ไปไปเช่าอยู่ใน
Je crois qu'on a bien fait les
สถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของเป็นตึกเป็นเอกเทศของของตัวเองเลยนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ก็ได้รับข่าวดีกับทางท่านประธานว่า ท่านได้ไปไปเข้าร่วมกิจกรรมแล้วก็ส่งเสริมนักธุรกิจโรงงานอุตสาหกรรมโรงงานที่จะออกบูธนะครับในการจัดแสดงนิทรรศการสินค้านะครับ
Euh,
ของกทมเนี่ยนะครับก็ ตรงไหนเมื่อไหร่เร็วๆนี้แน่นอนครับ แล้วส่วนในเรื่องของ
Temps.
เสื้อหมวกนะครับ วันนี้เราได้ส่งนะครับไป ไฟล์ต่างๆเนี่ยไปที่ร้านเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวเขาจะส่งเรื่องของราคามาให้เรานะครับอีกไม่นานเนี่ยเราจะสามารถเอาเรื่องของ
Attends,
พวกนี้นะครับเป็นเป็นเสื้อหมวกแล้วก็มีอื่นๆกับผงกระเป๋าอะไรต่างๆนะครับก็จะเป็นโทนเดียวกันเลยนะครับเป็นสีเดียวกันซึ่ง เราจะพัฒนาแล้วก็รองรับการเติบโตนะครับได้อย่างมั่นคงเลยทีเดียวนะครับก็รอติดตามกันสักนิดหนึ่งนะครับส่วนเรื่องอื่นๆนะ ครับผมก็ย้ำกลับมาเรื่องเดิมของเมื่อวานนี้เลยนะ
Il a quoi? Casto,
ครับ
par contre.
ผมขออนุญาตจริงๆให้ผู้นำนะครับ ท่านใดมีหลาย user เนี่ยให้โหลดบัตรประชาชน ให้ครบทุก user แล้วก็ เข้าเข้าไปเปลี่ยนในครับในในในเรื่องของอีเมลเนี่ยให้ให้ใหม่ให้ครบนะครับเพราะผมอ่าเขาเรียกไม่อยากให้แบบทุกท่านต้องเสียผลประโยชน์เนาะนะครับว่าอ่าวันนี้เราส่ง บิล
Quand même.
อิเล็กทรอนิกส์เข้าไปเนี่ยทุกท่านก็สามารถ โหลดดูได้เลยเนาะนะครับ
Merde, ça va se rendre. Écoutez,
อ่าไม่ต้องไม่ต้องแบบ ว่า
on va se faire confiance.
ต้องอ่ามาขอแล้วก็ให้ส่งไปรษณีย์ไปให้นะครับอัน นี้มัน
On a un peu surpris déjà le team.
มันจะอ่าเกิดการล่าช้าหรือว่าจะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะครับ
La fameuse non plus, hein.
อ่า
De mettre
ก็ไม่อยากให้ใ ห้ท่านต้องเสียสิทธิตรงนี้ไปนะครับก็อยากให้ทุกท่านได้รับกันเต็มๆเราเราต้องทำบนพื้นฐานที่มันถูกต้องนะครับในอนาคตเนี่ย
un six bloqué à droite. Dans Je rappelle
เราปูพื้นฐานไว้ค่อนข้างแน่นเลยนะครับ เราจะเข้าสู่ระบบที่มันเป็นมาตรฐานทุกอย่างนะครับ ทุกท่าน วันนี้นะครับอยู่กับ AC BIT เนี่ยนะครับบอกได้เลยว่าไม่ต้องกังวลนะครับ
Rien.
ทุกท่านนะครับจะมีในเรื่องของ
Ça me met
เขาเรียกว่าบินแวตบินอะไรทำเป็นห้าสิบทวิได้เลยนะครับก็เราพร้อมที่จะเติบโตนะครับแล้วก็พัฒนานะครับเพื่อรองรับการเจริญเติบโตในวันข้างหน้าให้ดีให้เร็วที่สุดนะครับ
Ouais.
แล้วก็วันนี้นะครับ
On gagne à l'écart ou on gagne
ในส่วน ของสินค้านะครับผมก็อยากจะย้ำ
au milieu. Non, non.
นะครับผู้นำสื่อสารให้กับอ่าอ่าเขาเรียกว่าทีมของเรานะครับอีกครั้งหนึ่งเมื่อได้รับสินค้าเนี่ยอันดับแรกเลยผมอยาก ให้ถ่ายรูป
La Dimitri, il y a eu, il y a eu erreur sur la marchandise là.
ถ่ายรูปกล่องนะครับ
Ah, le dim.
กล่องที่มันมีอ่าตัวสติกเกอร์ด้วยก็ยิ่งดีเลยนะครับเราถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานเลยนะครับก่อนแกะนะครับ แล้วก็ ถ้าตอนแกะเนี่ยโอ้ท่านใดที่ถ่ายวิดีโอได้เนี่ยจะดีมากๆเลยเพราะผมเป็นกังวลเรื่องของที่เล่าให้ฟังเมื่อวานเนี่ยนะครับเพื่อนผมที่โคราชนะครับ
Ouais, la Mindstone, ouais, parce que ça pouvait prendre
อ่า
Man et absorber
กล่องมันอ้าเลย
un
คือมันติดเทปกาวใหม่
exemple, ça aurait été, ça aurait fait plus de points déjà.
ก็ ผมก็ไม่อยากจะจะอ่าอ่าโทษกล่าวหาหรืออะไรต่างๆหรอกนะครับว่าขนส่งแต่ละพื้นที่มันไม่เหมือนกันเนาะ ช่วงสงกรานต์อาจจะมีการส่งของดีๆของพรีเมียมห รือ
Cette arme pour
ของขวัญอะไรไปให้กันเนี่ยนะ ครับ
beaucoup, je l'ai empêché de faire
หรือว่าเป็นของที่มีมูลค่าเนาะ เขาก็ไม่รู้ หรอกกล่องนั้นคืออะไรนะครับ
On a fait bien plus Là, il y avait un deck combo.
แต่มันถูกแกะไป
Un deck fait pour que Ultron
นะครับ มันก็เหมือนกับ
les, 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 les contrôle dans l'idée.
เขาสุ่มแกะ ดูนั่นแหละ
Ça passera moins à moins.
นะครับแล้วก็พันเทปกาวไว้เหมือนเดิม
S'il récupère ma scream, je.
นะครับ ผมก็เลยมองว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยท่านถ่ายรูปก่อนถ่ายอ่าอ่าติ๊กเกอร์
Je légumes. Plus légumes.
แล้วก็ ตอนแกะเนี่ย
Et plus.
ถ้าดีมากๆเลยถ่ายวิดีโอไปพร้อมเนี่ยโอ้ยจะดีมากๆเลยนะครับเพราะอะไร
Vraiment.
เพราะว่าเราจะได้รู้ว่าสินค้าของเรามีอะไรบ้างแล้วข้างในนะครับมันก็จะมี
Il a récupéré.
กระดาษ
Même sa moto, elle.
ที่ส่งไปพร้อมกันเลยนะครับ อ่าก็ท่านใดอันนี้ได้รับก็ถ่ายไว้ก็จะดีนะครับอันนี้ก็อยากฝากให้ทุกท่านเนาะช่วยกันนะครับในช่วงเบื้องต้นนี้แล้วก็ อ่าอื่นๆนะครับ ในส่วนของอื่นๆเนี่ยนะครับก็ เพิ่มเติมก็ยังไม่มีอะไรเลยนะครับวันนี้ก็อัปเดตกันไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้นะครับจะมีการประชุมกับบริษัทร่วมกับบริษัทอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะได้พูดคุยกับทาง ผู้นำแต่ละ
Bam.
ภาคนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เพื่อในเรื่องของงานที่เราจะ เขาเรียกว่า รถโชว์ในอีกไม่นานนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านจริงๆท่านใดมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถเปิดไมค์สอบถามได้เลยนะครับ
Power Reese.